สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำมันแครอทนึ่งมาฝากกันค่ะ สามารถเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้เลยนะคะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวมันแครอทค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลแล้วแต่ชอบเลยนะคะ สามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ตัวมันก็มีความหวานอยู่แล้วค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมันแครอทกันก่อนค่ะ เราจะหั่นหัวหั่นท้ายนะคะ หั่นให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ เราดูด้วยนะคะว่าชิ้นไหนมีแมลงอยู่หรือเปล่า ถ้ามีแมลงกัดหรือว่าชิ้นไหนที่ไม่สวย เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ และถ้ามันอันไหนที่ชิ้นยาวเกินไป เราก็สามารถผ่าครึ่งได้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมันมาล้างกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำมันมาล้างนะคะ ให้เราแช่น้ำสักประมาณ ห้า นาที ให้ตัวดินหรือว่าโคลนที่ติดมากับมันนะคะ ให้เขานิ่มตัวลง พอเขานิ่มตัวลงแล้ว เราก็ใช้แปรงขัดเบาๆเลยค่ะ เอาโคลนกับดินที่ติดมากับมันออกนะคะ นี่ค่ะ ขัดตามแบบในคลิปได้เลย ขัดเอาดินกับโคลนออกให้หมดเลยนะคะ แล้วพอเราขัดดินกับโคลนออกหมดแล้ว เราก็จะนำมาล้างน้ำกันค่ะ เราจะล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำเลยนะคะ และพอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ เราจะไปเรียงใส่ในซึ้งนึ่งเลยนะคะ ในขั้นตอนการนึ่งเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่งจนกว่าจะสุกเลยค่ะ พอเรานึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดฝาดูกันค่ะ ในขั้นตอนการเช็คว่ามันสุกหรือยังนะคะ เราจะใช้ส้อมค่ะ ใช้ส้อมจิ้มลงไปในมันเลย นี่ค่ะ ถ้าจิ้มลงไปได้ง่ายๆแบบนี้ ก็แปลว่ามันของเราสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นวางพักไว้ให้เย็นตัวลงเลยค่ะ ในเวลาการนึ่งนะคะ ในวันนี้เราใช้เวลานึ่งทั้งหมด ยี่สิบห้า นาที หรือสามารถนึ่งไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะสุกเลยค่ะ นี่ค่ะ นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับมันแครอทนึ่งจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่ทานแล้วรับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ